ขออนุญาตพระเดชพระคุณ กราบเรียนคำถาม ที่ญาติโยม เขียนขึ้นมานะครับ ลำดับแรกเดี๋ยวผมจะพยายามให้รวบรัดที่สุดนะครับโสดาบันแปลว่าอะไรคะ แล้วถ้าได้เป็นโสดาบันแล้วต้องเกิดอีก7คราวถ้าหนึ่งใน7คราวนี้ไม่ได้เป็นโสดาบัน1คราว ต้องนับใหม่ ใช่ไหมคะ ครับญาติโยมถามมาอย่างนี้ครับพระเดชพระคุณครับ
โสดาบันคือผู้ที่พ้นแล้วจากอบายทุคติวินิบาตนรกเป็นอริยบุคคลขั้นต้น นะ เป็นผู้ที่เที่ยงแท้ต่อพระนิพพานเป็นผู้มีธรรมอันไม่ตกต่ำนะ ดังนั้นใน 1-7 คราวที่เราบอกว่าจะต้องเริ่มใหม่เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ โสดาบันแล้วไม่มีตกระดับต้องไปเริ่มสตาร์ทใหม่เป็นโสดาบันใหม่ไม่มี ใน7ชาติที่เกิดเนี่ยจะเป็นโสดาบันตลอด แต่จะมากขึ้นมากขึ้นไปตามลำดับจนกระทั่งหลุดพ้นแค่นั้นเอง ไม่ใช่มานั่งเริ่มนับใหม่ไม่ใช่เป็นเด็กปุ๊บโสดาบันเริ่มศูนย์ใหม่ไม่ใช่ โสดาบันตั้งแต่เด็กไปเลยเกิดใหม่ก็เป็นโสดาบันตั้งแต่เด็ก นะ มันเป็นที่ดวงจิต จิตจะไปได้อัตภาพใดก็ตาม นะ ความเป็นโสดาบันยังอยู่ในตรงนั้นตลอดเข้าใจไหม
ครับ ปัญหาต่อไปมีว่าเมื่อเราให้ทาน แล้วขณะที่ให้ทานเนี่ยจิตนึกไปว่าขออุทิศบุญกุศลให้กับเทวดาที่คุ้มครองตัวเรา ญาติสนิทมิตรสหายที่ล่วงลับไปแล้วเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย และหลังให้ทานก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล จะเกิดผลอย่างไรแล้วจริงๆแล้วควรปฏิบัติอย่างไร คะ
เรื่องกรวดน้ำพระเจ้าไม่ได้สอนนะ เราลองดูคีย์คำว่ากรวดน้ำสแกนหาใน พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลกนี้ นะ เราคีย์คำว่ากรวดน้ำเข้าไป นะแล้วก็กดค้นหา นะ ไม่พบคำว่ากรวดน้ำในพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับสยามรัฐ ในข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลกผู้เจ้าไม่เคยสอนเรื่องการกรวดน้ำ นะ พระองค์สอนนะ การอุทิศบุญกุศลการแผ่เมตตาเนี่ยทำยังไงนะ กลับมาเตรียมจิตของตนเองให้ปราศจากนิวรณ์ห้า ทำจิตให้สงบ นะ พระองค์บอกเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม นะสำเร็จที่เจตนานะ เจตนาเป็นตัวกรรม เจตนานั้นจะมีกำลังได้ต้องละนิวรณ์ห้าได้ ใช่ไหม นิวรณ์ห้าเป็นเครื่องกางกั้นไม่ให้จิตมีกำลัง จิตที่ละนิวรณ์ห้าได้เปรียบเหมือนน้ำที่ไหลลงจากภูเขาลงตรงๆจะเป็นน้ำที่มีกำลัง แต่ตัวซอกซอยซ้ายขวาจะเป็นตัวดึงกำลังของน้ำให้อ่อนกำลัง จิตที่มีนิวรณ์ห้าจะเป็นจิตที่อ่อนกำลัง กลับมาละนิวรณ์ห้าทำความสงบ เทวดาประจำตัวไม่มีไม่เคยบัญญัติเอาไว้นะ นั้นถ้าเกิดเป็นเทวดาต้องมานั่งเฝ้าโยมไปตลอดอย่าไปเกิดเลยนะ ลำบากเปล่าๆนะ นั้น ต้องดูที่ศาสดาบัญญัติอย่าไปนั่งนึกคิดเอง หรือไปนั่งอ่านตำราที่แต่งขึ้นใหม่ไม่ใช่ นะ เราตรวจสอบกับพุทธวจนะข้อมูล 2,500 กว่าปี นะ
ครับ ปัญหานี้ก็ออกจะ เป็นเรื่องพื้นบ้านหน่อยนะฮะ ไหว้ศาลพระภูมิของหมู่บ้านแล้วนะครับนำพระพุทธรูปเข้าบ้านแล้ว มีความจำเป็นไหมที่จะต้องทำบุญขึ้นบ้านใหม่ครับ
อ๋อ การทำบุญขึ้นบ้านใหม่ จะบ้านเก่าบ้านใหม่ก็ทำได้ตลอดนะ มันเป็นการเชิญสมณะเข้าบ้าน เมื่อสมณะเข้าบ้านเนี่ยต้องทำยังไง นะ ผู้เจ้าให้ภิกษุ ฉัน อนุโมทนาแสดงธรรม และเมื่อสมณะเข้าบ้านโยมจะได้อานิสงส์อะไร นะ การมีจิตเลื่อมใสเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์อานิสงส์อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองการลุกลับกราบไหว้เป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูง อย่างที่สาม การละความตระหนี่อันเป็นมลทินในนักบวชผู้มีศีลเป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ อย่างที่สี่การจำแนกแจกทานตามสติกำลังเป็นไปเพื่อการได้โภคะอันใหญ่ อย่างที่ห้าการได้ฟังธรรมในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใด เป็นไปเพื่อการได้ปัญญาอันใหญ่ นี่คืออานิสงส์5ประการของการที่นิมนต์ภิกษุเข้าบ้าน นะเธอจะได้อานิสงส์5ประการตรงนี้ ส่วนพิธีกรรมต่างๆ ไม่มีในบัญญัติอะไร นะ โยมไม่มีความจำเป็นจะต้องมีสายศีลทำน้ำมนต์หรืออะไรต่ออะไร นะจริงๆสิ่งเหล่านั้นเป็นผู้เจ้าเรียกเดรัจฉานวิชานะ สิ่งที่ศาสดาเรียกว่าเป็นเดรัจฉานวิชาณวันนี้ถูกนำมาเป็นเรื่องมงคลนะ ซึ่งผู้เจ้าเนี่ยสู้มาทั้งชีวิตนะ คัดค้านสมณพราหมณ์เหล่าอื่นบอกไม่ใช่ ไปดูพระสูตร นะ ผู้เจ้าบอกว่าสมณพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะ ที่ทายกถวายด้วยศรัทธาแล้ว ท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิด เลี้ยงชีวิตผิดคือมิจฉาอาชีวะ เพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้อยู่คืออะไรบ้าง การบนขอลาภผลต่อเทวดาทำการบวงสรวงแก้บน สอนมนต์กันผีบ้านเรือนทำกระเทยให้เป็นชายทำชายให้เป็นกระเทย ทำพิธีปลูกเรือนทำการบวงสรวงในที่ปลูกเรือนการพ่นน้ำมนต์เนี่ยพวกรดน้ำมนต์ทั้งหลายอาบน้ำมนต์ อินเดียก็เดินลงสู่น้ำ การบูชาเพลิงนะ เนี่ย ส่วนภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง เป็นศีลของภิกษุห้ามกระทำ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติเอาไว้ ศาสดาเราเป็นผู้บัญญัติ ภิกษุต้องกระทำตาม มีหิริและโอตตัปปะความละอายและเกรงกลัวในพระผู้มีพระภาคเจ้านะ เพราะนั้น มันกำลัง นำเราเข้าสู่มิจฉาทิฏฐินะเพราะนั้นพิธีกรรมต่างๆเหล่านี้เป็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น ดังนั้นถ้าโยมจะพากันไปทำโยมต้องบอกว่าดิฉันกำลังจะไปทำเดรัจฉานวิชา ต้องช่วยกันบอกอย่างนี้นะ เพราะมันเป็นของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นโยมไม่ใช่ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เราเอาหลักฐานที่เก่าที่สุดในโลกนี้มาเปิดเผยให้พวกเราฟังให้ทราบ ส่วนใครจะศรัทธาพระพุทธเจ้าศรัทธาสมณพราหมณ์เหล่าอื่นก็เลือกกันเอาเองนะ จะเป็นปุยนุ่นหรือเป็นเสาหินนะ
อันนี้เป็นคำถามในแนวเดียวกันนะครับแต่ว่าขอเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ถาม ว่า เข้าไปอยู่ในบ้านหลังหนึ่งปรากฏว่ามีศาลพระภูมิเขาตั้งไว้นานแล้ว ของเจ้าของเก่า การยกศาลพระภูมิออกจากที่แล้วนำไปทิ้งเสียโดยไม่มีพิธีการอะไรทั้งสิ้นอ้างว่าเรามีความเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าแล้ว เป็นการถูกหรือไม่ควรหรือไม่เป็นการลบหลู่หรือไม่อย่างใดครับ ท่านถามมาครับ
ก็ไม่มีอะไรเพราะว่า โยมลงไปดูนะบ้านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีบ้านนางวิสาขา ต้องไม่มีแน่นอนเพราะว่าเขาเชื่อมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะ เพราะนั้น เราถูกสมณะเทพมารพรหมใดๆในโลกดึงศรัทธาออกไปได้ไหม เห็นนะ จะมีแถมอันนั้นนิดนึงได้ไหมอันนี้นิดนึงได้ไหมเนี่ยถูกดึงศรัทธาออกไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด เห็นไหม นั้นผู้ที่ยังลงมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่มีเกลี้ยงเกลี้ยงง่ายๆนะ ไม่งั้นเดินสวนปุ๊บลืมยกมือไหว้โอ้ตายแล้วโดนหักคอละมั้งเนี่ยนะ มันเกิดความสะดุ้งหวาดเสียวสั่นคลอนแห่งจิตทันทีนะ กรรมไม่ได้เกิดจากพระภูมิบันดาล นะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมไม่ใช่ว่าสัตว์โลกเป็นไปตามพระภูมิเป็นไปตามศาลเจ้าที่เป็นไปตามศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่นะภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ไม่มี นะ เทวดาตายแล้วก็ไปนรก ใครบันดาลให้เทวดาไปนรกอีกอะ กรรมทางกายวาจาจิตที่เขาเคยทำนั่นแหละ นะ เพราะนั้นชาวพุทธเรา มั่นคงในองค์พระศาสดา เท่านั้น ตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน เลื่อมใสอย่างยิ่ง ในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียวไม่มีอย่างอื่นนะเรียกว่าพุทธแท้และโสดาบัน นะ พ้นจากความแก่เจ็บตาย อย่าเอาแค่พระภูมิเจ้าที่เครื่องรางของขลังมาเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งเรา ให้ หลีกออกจากสัมมาทิฏฐิ นะมันเทียบไม่ได้กับ คุณธรรมเพื่อการหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตาย เราท่องเที่ยวในสังสารวัฏมายาวนานแล้วนะอย่ามัวติดข้องกับสิ่งเหล่านี้ ปล่อยวางไปซะชีวิตสบายขึ้นเยอะรับรองนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วย ถูกต้องตามความเห็นใครตามความเห็นพระพุทธเจ้า นะ ไม่เอาความเห็นใครทั้งนั้น จะไม่มีความเห็นของใครมาคัดง้างความเห็นของพระศาสดาได้นะ
ครับ ชายคนหนึ่งมีภรรยาอยู่ที่เมืองจีนนะครับเขาเป็นคนจีน ความคับแค้นก็ทำให้ชายคนนี้ต้องเดินทางมาเมืองไทยโดยทิ้งภรรยาของเขาไว้ที่เมืองจีน ต่อมามาอยู่เมืองไทยทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง พบผู้หญิงแล้วแต่งงานกันมีลูก2 คนครับ ต่อมาภรรยาที่อยู่เมืองจีนติดตามมา เมืองไทย มายืนกันอยู่2 คนเนี่ย ถามว่าใครคือภรรยาที่แท้จริงของชายคนนี้ครับ
ยังไงนะฟังไม่ทันเรื่องมันยาว มาจากเมืองจีน
ปัญหาของอาจารย์ยอดเอง
มีภรรยาที่เมืองจีน
ครับภรรยาอยู่เมืองจีนแต่ว่าเมื่อสามีมาเมืองไทยแล้วก็เสียสละเพราะว่าให้ผัวไปหากินเถอะตัวเองก็จะทนอยู่กับความยากจนที่เมืองจีน โดยหวังว่าต่อไปเมื่อมาอยู่เมืองไทยแล้วจะส่งเงินส่งทองไปให้บ้างหรือกลับไป แกก็ไม่กลับแกมามีเมียใหม่อยู่ที่เมืองไทยจนกระทั่งภรรยาคนจีนต้องตามมาเมืองไทยเนี่ย ครับทีนี้สิทธิในการชี้ว่าใครคือภรรยาที่แท้จริงของชายผู้นี้
อ๋อ
ครับ
เจตนาแล้วโยม ต้อง ดูว่าเจตนาเขาอยู่กับใคร
ครับ
นะ จริงๆเนี่ยนะ คนที่เขา วางเจตนาคนแรกเนี่ยเขายังไม่ได้ละเจตนาไม่ใช่เหรอ ถ้าเขายังไม่ละเจตนาก็ยังมีความสัมพันธ์อยู่ นะ ทะเบียนสมรสแหวนมงแหวนมั่นไม่เกี่ยวผู้เจ้าไม่ได้บัญญัติที่เจตนานะ ถ้าเขายังไม่วางเจตนาต่อคนคนแรก
ครับ
ยังชื่อว่ามีความสัมพันธ์อยู่
ครับ
แต่ถ้าเขาวางเจตนาไปแล้วก็ถือว่าจบกัน
ครับ
นะ
<laughs> ขอบคุณครับพ่อครับ การกำหนดอานาปานสติจะกำหนดอย่างไรให้จิตรู้ว่ามีลมหายใจเข้าออก เช่นที่จมูกที่ท้องหรือว่าที่ลมกระทบครับ
พระเจ้าไม่ได้บัญญัติเรื่องท้องเรื่องจมูก ดูที่ อาตมา บอกให้ฟังเมื่อกี้พระเจ้าตรัส ลองไปดู ดูซิว่ามีคำว่าจมูกมีท้องไหม เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ดูทั้งหมดไม่มีท้องพุงสะดือหน้าอกจมูกไม่มีริมฝีปากก็ไม่มี อย่าไปเติมบทพยัญชนะของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว นี่คือความสามารถของความเป็นพระพุทธเจ้า ตรัสไว้กับอัคคิเวสนะ จำเดิมแต่เราเริ่มแสดง กระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายใน ไม่มีพลาดผู้เจ้าไม่เคยพลาดเรื่องการพูด นะ อย่าไปเติม พระองค์ทำอย่างไรพูดอย่างนั้นพูดอย่างไรทำอย่างนั้น พระองค์จึงถูกขนานนามว่าตถาคต นะ ดังนั้นไม่มีพลาดเรื่องคำพูดพระเจ้า นะ งั้นรู้แค่ลมไหลเข้าไหลออก
ครับ ขอโอกาสเรียนสอบถามว่าลำดับการสั่งสมสุตะนะครับสุตะ เพื่อความเข้าใจอย่างเป็นภาพในการเรียงสายเกิดดับนี่ต้องเริ่มจากจุดไหนก่อนจุดไหนหลังเจ้าคะนะครับ
เห็นเมื่อไรก็ตรงนั้นน่ะนะ โยมเคยมีความสุขมีความทุกข์กันทุกคน เวลาสุขมีใครสุขแช่ทั้งวันมีไหม ไม่มี มันต้องดับเวลาดับรู้ตัวไหม ลืมมองไม่ทัน นะ ทันตรงไหนก็ตรงนั้นแหละเห็นเกิดดับ นะ อารมณ์เราเกิดดับตลอดเวลา คิดอดีตก็ดับคิดปรุงอนาคตก็ดับเกิดดับเกิดดับตลอด ใครเห็นใช้ได้ นะเกิดดับเอาแค่นี้ อยู่กับลม เห็นเกิดดับแค่นั้นเปลี่ยนแปลงนะเกิดดับไปมาเนี่ยแค่นั้นเอง
สติต่างกับสัมปชัญญะอย่างไรครับ
สติระลึกได้กลับมา ขณะที่กลับมาตรงนี้แล้วมีความตั้งมั่นอยู่เรียกสัมปชัญญะ
ปัญหามีแค่นี้ครับพ่อ <laughs> ผมว่าทำไมมีน้อยจังเลย นะครับ
ก็เดี๋ยวอาตมาแถมให้อีกสักนิดหน่อยในนี้เนาะ
ครับผม
พอดีเสียงจะมอดแล้ว นะ
ครับ
เดี๋ยวสักพักก็คงจะเลิกนะ อันนี้นิดหนึ่งก็ถามว่าพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเขียนโดยรัชกาลที่5มีกี่เล่ม ใน ชุดแรกเนี่ยจะเป็น39เล่มนะแต่ทั้งหมดเนี่ย45เล่มมาเสร็จในรัชกาลต่อๆมานะแล้วก็ถูกแปลมาเป็นภาษาไทยอีกทีมาเสร็จเมื่อปี 2500 นะ ก็ถามว่าโสดาบัน เกิดใหม่แล้วจะรู้ตัวหรือไม่ว่าเป็นโสดาบัน เขาจะรู้สึกถึงคุณธรรมของความเป็นพระโสดาบันเช่น เด็กบางคนทำไมเกเรทำไมบางคนชอบฆ่าสัตว์ทำไมบางคนมีเมตตา ของเก่าติดมาทางนั้นความเป็นโสดาบันก็ติดมาเหมือนกัน นะดังนั้นความรู้สึกนะใน ความมี ศีลบริบูรณ์มันจะติดมา ความที่ไม่อยากฆ่าสัตว์ไม่อยากลักทรัพย์ทำไมเด็กบางคนชอบขโมยบางคนเนี่ยละอาย นะ สิ่งเหล่านี้ติดมา พระเจ้าเคยตรัสเดรัจฉานวิชาไสยศาสตร์ไว้บ้างหรือไม่ นะ ก็มีตรัสอย่างที่เอาขึ้นให้ดูแล้วนะเดรัจฉานวิชาแบบต่างๆการดูหมอดูฤกษ์ดูยามสะเดาะเคราะห์ปลุกเสก ทำน้ำมนต์นะบนขอลาภผลต่อเทวดาการบวงสรวงการแก้บน เดรัจฉานวิชาทั้งนั้น นะ ไม่สามารถช่วยเราหลุดพ้นและเรากำลังจมอยู่กับมิจฉาทิฏฐิ นะ ดังนั้นถ้าต้องการเข้าสู่สัมมาทิฏฐิอย่าไปเกี่ยวข้องกับวัตละพวกนี้ โยมหาตัวได้ไหมใครเป็นศาสดาของข้อวัดต่างๆเหล่านี้ หาไม่เจอไม่รู้ใคร แต่พระเจ้าบอกเป็นของสมณพราหมณ์เราอื่น และถ้าโยมรักษาวัดโยมไปช่วยรักษาข้อวัดของใครไว้ ไม่รู้ตอบไม่ได้ ใช่ไหม หาตัวไม่เจอ ไม่มีคนบัญญัติแต่ไม่ใช่พระพุทธเจ้านะ แล้วก็ช่วยในการหลุดพ้นได้ไหมพระเจ้าบอกไม่ได้ เป็นเดรัจฉานวิชานะ นั้นพุทธเจ้าก็บัญญัติห้ามเอาไว้และไม่บัญญัติประโยชน์เลยนะ คำถามส่วนใหญ่จะซ้ำๆกันนะ โยมเข้าไปในเว็บไซต์วัดนาป่าพงคำถามโยมส่วนใหญ่ที่ส่งมาเนี่ยเป็นคำถามซ้ำๆเป็นคำถามยอดฮิตทั้งหลาย อาตมาได้ตอบไว้หลายปีแล้วคำถามยอดฮิตเหล่านี้ โยมเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์วัดนาป่าพงคำถามที่ถูกถามบ่อย นะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตอบไว้หมดแล้ว นะ ก็บอกว่า ในนิพพานไม่มีร้อนไม่มีเย็นไม่มีสั้นยาวแล้วนิพพาน มีอะไร นิพพาน ไม่มีอะไร นิพพานไม่มีในสิ่งที่เรารู้จักทั้งหมด เพราะนิพพานไม่ปรากฏการเกิดณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิดณวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีความเสื่อมณทิตสารยตตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ผู้เจ้าไม่ได้พูดเล่นคำว่านิพพานบัญญัติไม่ได้แต่มันบัญญัติไม่ได้จริงๆเพราะสิ่งที่จะบัญญัติได้ต้องมีเกิดปรากฏ แต่นิพพานนั้นเกิดไม่ปรากฏ จึงไม่สามารถบัญญัติอะไรได้ ครองแห่งการเรียกครองแห่งการบัญญัติครองแห่งการพูดจาเรื่องที่จะต้องรู้ด้วยปัญญา มีเพราะเกิดปรากฏ ต้องมีโผล่ขึ้นมาสักนิด จึงจะบัญญัติหรือเรียกมันได้ แต่ถ้าเกิดไม่ปรากฏจะเรียกอะไรได้บัญญัติไม่ได้การบัญญัตินิพพานจึงบัญญัติภายใต้สิ่งที่เรารู้จักแล้วบอกว่าสิ่งนั้นไม่มีไม่มีไม่มี เช่นดินน้ำไฟลมไม่มีในนิพพาน กว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งามไม่มีในนิพพาน นามรูปไม่มีในนิพพานวิญญาณหรือจิตเราไม่มีในนิพพาน ต้องวางหมดเลย ทุกอย่าง แต่เป็นสภาวะที่มีอยู่ไม่ได้ขาดสูญนะ แต่เกิดไม่ปรากฏ ซึ่งสภาวะนี้มีอยู่ในตัวเราทุกคนอยู่แล้วนะ นั้น ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆยังไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นก็ได้สนใจแต่ขันธ์ห้า และเห็นโทษของมัน ปล่อยวางให้ได้ให้มากขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเข้าใจนิพพานไปเองนะ ก็บอกถ้าพุทธเจ้าสามารถเข้าถึงนิพพานนะแล้วพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนนะ ก็อยู่ที่นิพพาน พุทธเจ้าบอกว่า ภิกษุทั้งหลายเนี่ยปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นอันมากแต่นิพพานก็ไม่เต็ม นะ เปรียบเหมือนมหาสมุทรเนี่ยฝนตกลงมาเยอะแยะไปหมดเลยลงมา แต่มหาสมุทรก็ไม่เต็ม นะ รับได้เรื่อยๆนี่พระศาสดาตรัสไว้อย่างนี้ นั้นพระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ไหนก็อยู่ในนิพพาน นะ